สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัด พริกไทยดำปูม้ากันดีกว่า ปูม้าตัวเล็กๆแต่ยังเป็นอยู่นะสาซื้อตอนเป็นๆยังดิ้นอยู่เลยจ้ะ ผัดกับหัวกะทิจ้ะ ผัดแบบโบราณโบราณนะ เครื่องก็มี พริกไทย หัวหอมกระเทียมไม่ใส่นะคะ แล้วก็มีน้ำปลาชูรสน้ำตาลพวกนี้จ้ะ แล้วแต่ชอบ ไปปรุงกันเลยค่ะ รสชาติเอาตามชอบไปผัดกันจ้ะ หัวกะทิล้วนๆเลยนะ เนี่ย ไม่มีน้ำผสมเลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องใส่ผัดต้องเติมน้ำจ้ะ ใส่เครื่องเลยค่ะ หอมพริกไทยน้ำตาลนิดสาตำไปแล้วเกลือชูรสนิดหน่อย ในนี้นะ ผัดหัวกะทิ ผัดพริกไทยดำตัวนี้ ผัดกับน้ำกะทิ สาจะไม่ใส่พวก ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยจะไม่ใส่จ้ะ มันจะไม่ค่อยเข้าอ่ะ ต้องใส่น้ำปลาเกลือชูรสพวกนี้เลย เดือดแล้วก็ใส่ปูเลย ผัดเอา ปูหนึ่งกิโลนะเนี่ย ปูสดสด อืม ไม่กี่นาทีก็ได้ มันจะเร็ว ใส่น้ำหน่อยเนาะ เพราะมันเป็นหัวกะทิล้วนๆ ไม่มีหางผสมเลย เติมน้ำปลา ใส่เกลือไปบ้างแล้ว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา เกลือชูรสน้ำตาลเติมไปแล้วเนาะ ชิมรสชาติ รอเดือดแล้วเดี๋ยว ก็ได้เลยค่ะ เสร็จเป็นอันว่าเสร็จ แป๊บเดียวแหละผัดปูง่าย อืม อืมอร่อยอ่ะ ได้แล้วจ้ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาชูรสเกลือ ไอ้พวกรสไอ้พวกรสดี ไอ้พวก น้ำมันหอยไม่ต้องจ้ะ สาไม่กินรสดีนะ เราก็ไม่ใส่ ใส่หัวหอมสักหน่อย ไม่มีต้นหอมก็ใส่หัวหอมเลย รอเดือดแล้วก็ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะ ผัดพริกไทยดำปูทะเลนะปูม้านะ อืม ผัดเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ